สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเช็คดวงประจำสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดประจำวันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานอาจจะต้องสะสางนะคะ งานเก่าที่ค้างอยู่นะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ที่มันกองสุมอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วคุณทำไม่ทันนะคะเราจะมาดูไพ่ยิปซีเสริมกันนะคะว่าแล้วมันจะแก้ไขได้หรือเปล่านะคะ โอ้โห อย่าเครียดมากค่ะไพ่ใบนี้จะส่งผลให้คุณเครียดเยอะคิดเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามทำใจให้สบายนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็หาคนช่วยด้วยนะคะ อย่าทำคนเดียวค่ะ เพราะมันจะหนักเกินไปสำหรับคุณค่ะเอาละค่ะ มาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ความรักช่วงนี้ก็เหมือนที่บอกค่ะ คนเลข2เป็นคนคิดเยอะคิดมากคิดหนุนคิดหนีคิดยุ้มคิดยิ้มคิดวุ่นวายไปหมด บางทีเรื่องยังไม่เกิดคุณก็คิดจินตนาการไปก่อนแล้ว ทั้งที่มันยังไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ ความรักนะคะ โอ้โห The Death มาเลยค่ะ ความรักช่วงนี้เหมือนที่บอก คุณอาจจะยุ่งกับงานมากจนเกินไปจนทำให้ไม่ได้สนใจเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคนโสดเนี่ยอาจจะไม่ได้มองเลยเพราะว่าหัวฟูตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ถ้าคนที่มีคู่ครองแล้วอาจจะนำงานที่มันหนักเนี่ยใส่หัวกลับบ้านไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นพยายามปล่อยวางนะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะคะ และปัญหาทุกอย่างก็จะมีทางออกสำหรับคุณค่ะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันนะคะ สุขภาพสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงคงต้องระวังในเรื่องของมดลูกนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ แล้วก็ซีและก็เต้านมนะคะ เรามาจะดูยิปซีกัน มันจะส่งผลร้ายแรงแค่ไหนค่ะ โอเค นี่ได้ดาบเต็มเลย หมายความว่าถ้าคุณมีอาการนะคะ ควรไปปรึกษาแพทย์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ เพราะถ้าคุณปล่อยไว้นะคะ อาจจะต้องมีเกณฑ์การผ่าตัดกันเกิดขึ้น แต่ที่พูดเนี่ยอย่าเพิ่งกลัวนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณดูแลตั้งแต่ต้นเนี่ย ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ นี่คือดวงโดยรวมของท่านที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์นะคะ และตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเราได้ทางช่องช็อปติดลม YouTube Channel ค่ะ และตอนนี้นะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะ Just and Gloss Kuta Collagen โดยคุณจุ๋ยวรัตยาค่ะ อัดแน่นด้วยส่วนผสมที่สกัดจากธรรมชาติ มีคอลลาเจนในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เสริมสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ประสิทธิภาพสูงที่เสริมการทำงานของคอลลาเจนได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกดติดตามนะคะ Subscribe ได้เลยค่ะ กดเลยค่ะ Subscribe ค่ะ